อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่นี่เหลือเกินทุกคนมาจะติดอกติดใจชื่อว่าเฮาเขาใหญ่ถนนมิตรภาพสายเก่าร้านอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรปากช่องคุยกับเจ้าของร้านค่ะเป็นลูกของเจ้าของเรือนหอนี่เลยคุณสุพิชยาคุปพิทยานันท์โอปอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอปอ เล่าความเด่นพิเศษของเรือนหอหลังนี้ที่เป็นร้านอาหารเฮาเขาใหญ่และเมนูที่ภูมิใจนำเสนอจ้า
คือร้านเฮานะคะ ก็เป็นร้านที่นำเรือนหอของคุณพ่อคุณแม่ของปอที่มีอายุกว่า 50 ปีแล้วนะคะ มาทำเป็นตัวร้านค่ะ
ค่ะ
อาหารที่อยู่ในร้านเฮานะคะ ก็จะเป็นอาหารที่มาจากความทรงจำของครอบครัวเรา หรือเป็นอาหารที่มาจากเรื่องเล่าของคุณพ่อสมัยเด็กๆค่ะ
เมนูแรกจ้า
ก็จะเป็นข้าวเปียกค่ะ ข้าวเปียกมันก็จะคล้ายๆกับก๋วยจับยวนนะคะ คุณพ่อปอจะสอนให้ต้มน้ำซุปอะค่ะให้ใส ที่เราใช้ทั้งกระดูกเล้งและก็กระดูกอ่อนในการต้มเพื่อให้น้ำซุปหวานนะคะ แล้วก็จะมีใบเตยรวมถึงหัวไชเท้าด้วยค่ะ เครื่องเทศและเครื่องปรุงกว่า 10 กว่าอย่างค่ะ ส่วนหมูยอเราก็จะใช้เป็นหมูยออุบลทางภาคอีสานที่มีความหอมพริกไทยเป็นพิเศษค่ะ เส้นของที่ร้านก็จะให้ลวกให้มีความหนึบพอดีค่ะ
เมนูที่สอง
ค่ะก็ไข่กระทะนะคะ ด้วยความที่ปอเป็นคนที่ชอบทานไข่กระทะเครื่องแน่นๆเราก็อยากจะใส่ทั้งหมูสับค่ะ
ค่ะ
หมูยอ แล้วก็ที่สำคัญคือกุนเชียงค่ะ เราใช้เป็นกุนเชียงจากปากช่องเลยนะคะ เป็นกุนเชียงเกรดที่ดีที่สุดเลยค่ะ
เมนูที่สามจ้ะ
ค่ะ ก็จะเป็นครัวซอง homemade ทางด้านนี้นะคะ
ค่ะ
ด้วยความที่พี่ชายปอชอบทานครัวซองมากๆ เราก็เลยนำเป็นครัวซองอะค่ะ ใส่ไส้กุนเชียงหมูยอหมูสับให้คล้ายๆกับบาเกตที่เวลาเราได้เป็นของฝากจากภาคอีสาน
เมนูต่อขนมครกหมูสับ
เป็นเมนูเรื่องเล่าจากความทรงจำวัยเด็กของคุณพ่อของปอเองนะคะ ก็คือคุณพ่อก็จะนำหมูสับที่อยู่ที่เขียงหมูเนี่ยค่ะไปให้แม่ค้าขนมครก
ค่ะ
ใส่ลงไปในขนมครกค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ปอไม่สามารถหาทานที่ไหนได้ปอเลยตั้งใจที่จะเอามาอยู่ที่ร้านเฮาและอยากให้ทุกคนได้ลองชิมค่ะค่ะ ต่อไปก็เป็นเมนูที่ชื่อว่าเปงเสงนะคะ ที่เราเอากาแฟเมนูแอฟโฟกาโต้นะคะ แต่มาดัดแปลงจากขนมปลากิมไข่เต่าที่คุณแม่ชอบซื้อให้ทานตอนเด็กๆค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นกาแฟที่ drop ลงในไอศครีมน้ำตาลโตนดนะคะ และ top ด้วยครีมกะทิด้านบนค่ะเวลาทานก็ให้เอาข้าวโป่งด้านบนที่เป็นของโปรดของคุณแม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอานำมาจิ้มทานด้วยกัน แล้วก็ตักกาแฟกับไอศครีมโปะลงไปค่ะ
กาแฟเฮาจ้ะ
เป็นกาแฟที่ผสมกับน้ำมะพร้าวนะคะ ส่วนด้านบนเราก็ top ด้วยครีมกะทิค่ะ การโรยผงโกโก้ให้เป็นคำว่าเฮานะคะ หรืออ่านว่าเฮาในภาษาจีนก็คือแปลว่าดีนั่นเองค่ะ ก็อยากให้ทุกคนดื่มกาแฟแก้วนี้แล้วรู้สึกโชคดีกลับไปค่ะ
อยากให้แฟนๆได้มาชิมเพราะโอกาสแบบนี้หายากแล้วมารับประทานเมนูเรื่องเล่าจากคุณพ่อคุณแม่ส่งต่อมาที่คุณโอปอหรีดต้องขอการันตีเฮาเขาใหญ่เป็นอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านเฮาเขาใหญ่ ตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพสายเก่า ซอยเทศบาล 26 ร้านอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า นี่คือเฮาเขาใหญ่เพียงแค่คุณใช้ AIS Point 1 คะแนนเท่านั้นก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด 10% เมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 ต้องขอบคุณ AIS ที่เป็นสื่อกลางในการโปรโมทร้านให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ